สวัสดีครับนักเรียนครับ อันนี้เป็นส่วนตัวที่2แล้วนะ เป็นคลิป part ที่2นะครับ ส่วนที่2นะครับ ก็ในการหาลิมิตของลำดับนั่นเองอ่ะเดี๋ยวเราลุยกันเลยดีกว่ามา <coughs> โอ้ยโทษที ตัวนี้นะคราวที่แล้วครูค้างไว้ตรงนี้ใช่ไหมครับ เราจะมาเริ่มทำที่แบบฝึกหัดตรงนี้กันนะครับ แล้วก็ครูค้างไว้เดี๋ยวสรุปอีกนิดนึงก่อนว่า ที่เป็นสูตรสำเร็จอ่ะคือลิมิต n เข้าใกล้ infinity ของค่าคงที่ก็จะเป็นค่าคงที่ตัวนั้นเลยถูกไหมครับ ข้อ 7 นั่นแหละหรือลิมิต n เข้าใกล้อนันต์เหมือนกันนั่นแหละเข้าใกล้ค่าคงที่เข้าใกล้อนันต์ของค่าคงที่ส่วนด้วย n แล้วครูมีจุดแดงๆตรงนี้ใช่ไหมไอ้ n ที่ว่าเนี่ยยกกำลังอะไรก็ตามนะเยอะๆเลยนะอ๋อมันจะมีคนทักอยู่ว่ามันเป็นยกกำลังลบได้ไหมครูไม่ได้นะฮะต้องยกกำลังที่เราเข้าใจกันทั่วๆไปง่ายๆอ่ะยกกำลังพวกเลขบวก1 2 3 4แล้วเนี่ยประมาณ10อย่างเงี้ยเลข0ก็ไม่เอานะพวกเลขที่เราคุ้นเคยอ่ะ2 3 4พวกเนี้ยโอเคมีค่าเข้าใกล้ศูนย์นะครับ เข้าใกล้ศูนย์นะครับเดี๋ยวไอ้ตัวสูตรหลักจริงๆอ่ะเดี๋ยวจะมีอยู่ในชีตนั่นแหละนะครับอยู่ในหน้าอื่นๆอีกทีนึงเราเอาแค่เราพอรู้จักคุ้นเคยก่อนนะครับฝึกมันมาเดี๋ยวนี้ ในนี้เป็นแบบฝึกหัดนะครับเดี๋ยวครูจะสอนให้เราเขียนรูปแบบการแสดงวิธีทำนะครับซึ่งจริงๆแล้วมันคิดในใจได้แต่ว่าครูต้องให้พวกเธอแสดงวิธีทำก่อนนะครับเพราะว่าครูจะได้รู้ไงครูจะได้ตรวจรู้เรื่องไงครับว่ามันเธอทำจริงหรือเปล่านะโอเคเธอรู้เรื่องจริงหรือเปล่านะครับมาดูที่ข้อ1เลยฮะเขาบอกว่า take limit มันใช่ไหมจากโจทย์เนี่ยไป n เข้าใกล้ infinity ของเลข7นั่นตัวแรกเลยครับมีค่าเท่ากับเป็นค่าคงที่ไม่มีค่า n ให้มันวิ่งไงเข้าใจป่ะไม่มีค่า n เป็น1 2 3 4ไปจนถึง infinity อย่างเงี้ยแสดงว่าตัวเนี้ยมีค่าเป็นเลข7ได้เลย โอเคไหมเข้าใกล้เลข7นะครับได้เลข7มาเลย โอเค ต่อไป ไหนอ่ะข้อ2ข้อ2ลิมิต take ต่อลิมิตของ infinity ตัวนี้ an เป็นเท่าไหร่ใส่เลยฮะ n กำลัง3โอเคแล้วก็เขียนเท่ากับ0เวลาเราทำให้แสดงวิธีทำอย่างนี้นะครับมีค่าเข้าใกล้0จริงไหมก็เป็นไปตามสูตรตัวนี้ไงข้างล่างนี่ไง6เป็นค่าคงที่ส่วนด้วย n ยกกำลังอะไรก็ตาม หรือไม่ลองมองใช้วิธีครูชอบคิดว่าข้างบนมันคงที่ข้างล่างมากขึ้นเรื่อยๆข้างบนมันคงที่ข้างล่างมากขึ้นเรื่อยๆอย่างเงี้ยพอมันเลยเป็นลำดับเยอะๆๆไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยปุ๊บเข้าใกล้ศูนย์แน่นอน นะครับ โอเคอันนี้ง่ายอยู่เนาะไปดูต่อที่ข้อ แบบฝึกหัดข้อต่อไปข้อที่3นะครับ เดี๋ยวครูเลื่อนก่อนโอเค อ่ะมาดูกันข้อที่3นะครับข้อที่3ลิมิต take เลยลิมิต n เข้าใกล้ infinity นะครับ ลูกศร เขียนเพี้ยนนิดนึง n เข้าใกล้ infinity ครับโอเค4บวกกับ1ส่วน3 n ยกกำลัง2เดี๋ยวครูจะค่อยๆผสมมันจะมีหลักการดำเนินการอะไรพวกนี้ค่อยๆผสมให้ดูในแบบฝึกหัดย่อยตรงนี้นะแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาสรุปเป็นตัวใหญ่อีกทีหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นแต่ละข้อครูเนี่ยสอนไม่เหมือนเดิมนะแบบมันจะแบบไม่ได้แบบเป็นรูปแบบซ้ำเดิมซ้ำเดิมซ้ำเดิมไม่ใช่นะฮะมันมีอะไรแทรกอยู่เพราะนั้นห้าม skip ห้ามข้ามนะฮะ ครูจะบอกงี้ในกรณีนี้ค่าพจน์ทั่วไปหรือ an ของเราเนี่ยมีเรื่อง2พจน์ลุยได้หมดครับลิมิตลุยได้หมด เริ่มท่องติดปากไปเลยก็ได้ครับลิมิตลุยได้หมดแต่ซิกมาลุยได้เฉพาะบวกลบแน่เดี๋ยวเจอคำว่าซิกมาอีกนะ ลิมิตลุยได้หมดนะครับแต่ซิกมาลุยได้เฉพาะบวกลบเอาแค่ลิมิตลุยได้หมดก่อนลิมิตลุยได้หมดเลยลุยได้หมดหมายความว่าไงนี่ไงมันมี2พจน์เอาลิมิตยัดเข้าไปเลย1ส่วน3 n กำลัง2โอเคจากนั้นวิธีการแสดงวิธีทำนะครับให้พวกเราเขียนนี้ได้ครูไม่ซีเรียสละโอเคมีค่าเอ้ยเป็นศูนย์ที่ไหนเรามีค่าเป็นเลข4นะฮะ ใจลอยละทำไมอ่ะก็นี่ไงเป็นค่าคงที่โอเคต่อไปมาดูที่พจน์ an ตัวนี้เห็นไหมข้างบนคงที่ข้างล่างมากขึ้นเรื่อยๆเป็น0นะครับเป็น0ได้แต่เดี๋ยวก่อน มันจะกลายเป็นตัวนี้นี่เลข4ละมันพวกเราสังเกตเห็นไหมฝึกกันเลยนะฮะ1ส่วน3 1ส่วน3 n กำลัง2โอเคมีค่าคงที่คูณอยู่นะครับมันคือ1ส่วน3นี่ ให้ดึงมาอย่างนี้ด้วยนะฮะแล้วก็เป็น1ส่วน n กำลัง2อ๋อ โอเคตรงนี้ถึงจะเข้าใกล้0นะครับซึ่งจริงๆแล้วมันก็คือ0อยู่ดีแหละเพราะ0คูณกับ1ส่วน3ก็ยังเป็น0เพราะฉะนั้นตอบ4บวก0หรือเลข4นั่นแหละครับนั่นแสดงว่า ลำดับอนันต์ของมันเนี่ยเข้าใกล้เลข4นั่นเองโอเค ได้ละทีนี้มาดูข้อ4บ้างครับ อ้าวพจน์ทั่วไปไม่มีพวกเราพจน์ทั่วไปไม่มีโทษทีนะข้อนี้ พิมพ์โจทย์ผิดนะครับต้องเป็นเลข2นะครับพจน์ที่1เป็นเลข2พจน์แรกเป็นเลข2นะครับแก้ไขด้วยครับในชีตนะฮะ โอเค ไม่มีพจน์ทั่วไปไม่มี an ทำไงวะ ก็ต้องมาหากันดิฮะมันเพิ่มงานให้เราเข้าขึ้นมานิดนึงคือเราต้องหาพจน์ทั่วไปกันเองกันแล้วล่ะ พวกเราดูนะฮะเวลาเราหาพจน์ทั่วไปเนี่ยจากแบบฝึกหัดหรือว่าจากที่เราเคยเรียนมาเนี่ยที่เราคุ้นเคยตัวลำดับมีอะไรบ้างมีเลขคณิตมีเลขาคณิตใช่ไหมแล้วก็มีพจน์ของพหุนามบ้างเล็กๆน้อยๆยกกำลังสองอะไรบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย เวลาเราเจอลำดับแล้วเนี่ยเราก็เช็คอยู่ในรูปนั้นใช่ไหมแต่จริงๆแล้วมันมีมากกว่านั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่จำเป็นนะพวกเราไม่จำเป็นต้องไปเช็คว่ามันเป็นเลขคณิตหรือเปล่าเป็นเลขาคณิตหรือเปล่าให้มองที่ตัวลำดับเลยถ้ามองออกทำเลยเขียนเลยมันจะได้เร็วขึ้นนะครับอย่างข้อนี้เป็นต้นเนี่ยข้อนี้ชัดเจนเลยนะฮะ an พวกเราสังเกตนะครับเวลาทำนะใช้วิธีคิดตามครูก็ได้ คุณดูง่ายๆเลย2ที่ว่าเฮ้ย2ส่วน1เว้ยพจน์ที่1 2ส่วน1พจน์ที่2 3ส่วน2พจน์ที่3 4ส่วน3พจน์ที่4 5ส่วน4คุณเริ่มเจออะไรคุ้นๆละมาเขียนตรงนี้แหละครับ an มีค่าเท่ากับเศษส่วนแน่นอนเขียนไว้ก่อน พจน์ที่1ตัวส่วนเป็น1พจน์ที่2ตัวส่วนเป็น2พจน์ที่3ตัวส่วนเป็น3นั่นแน่ชัดเจนละพจน์ที่ n ตัวส่วนต้องเป็นเลข n แค่นี้แหละครับ ข้างบนครับข้างบน อ้าวข้างบนตัวเศษข้างบนถ้าข้างล่างเป็น1มันออก2ถ้าข้างล่างเป็น2มันออก3ถ้าข้างล่างเป็น3มันออก4ถ้าข้างล่างเป็น n มันออก n บวก1นั่นเองไอตัว n บวก1เนี่ยเราเรียนกันแล้วนะครับในเรื่องอะไรนะความน่าจะเป็นลูกวิธีนับพวกนี้นะครับมันคือ factorial ไงมันคือเลขถัดไปหรือเลขก่อนหน้าอะไรพวกนี้นะครับสังเกตดีๆนะมันบวก1กับลบ1เนี่ยตรงนี้เกี่ยวกับค่า n นะฮะ อ่ะมา ได้แล้วตรงนี้เสร็จเรียบร้อยโอเค ครูก็เทคต่อเลยลิมิต n เข้าใกล้ infinity ของ n บวก1ทั้งหมดส่วนด้วย n อ่ะ ลิมิตลุยได้หมดก็จริงครับแต่ครูจะบอกไว้ก่อนว่าลุยได้หมดตรงนี้ปุ๊บไม่เกิดประโยชน์ไม่เกิดผลว่ะเราต้องมาทำการโม เราต้องฝึกนะเราต้องมาทำการโมหรือว่า modify ก็คือว่ามา ปรับปรุงตัว an เราสามารถจัดรูปพจน์ทั่วไปได้นะฮะ เราสามารถจัดรูปพจน์ทั่วไปได้ถ้าสังเกตได้เนี่ยแบบฝึกหัดก่อนหน้านี้ คลิปชุดก่อนหน้านี้มันจะมีอยู่ข้อหนึ่งที่สามารถจัดรูปก่อนแล้วมันมองง่ายขึ้นแต่ครูทำเฉยๆไว้ครูข้ามไปก่อนนะครับโอเคไปเช็คเองโอเคมาดูกันต่อตรงนี้สามารถจัดได้นะฮะห้ามลืมนะครับมันจะมีอย่างนี้ ครูทบทวนไปด้วยเนาะสมมุติพวกเราไปเจอ 2x ลบ10ทั้งหมดส่วนด้วย2เนี่ย ข้างบนมีมากกว่า1พจน์แต่ข้างล่างพจน์เดียวเราสามารถแยกได้เศษส่วนอ่ะ 2x ส่วน2ลบกับ10ส่วน2เห็นไหมเราสามารถจัดรูปแยกอย่างนี้ได้นะครับโอเค มันก็สบายดีวะตัวนี้เราก็เลยสามารถทำเป็นอย่างนี้ได้นั่นเองว่าฉันเขียนคำว่าลิมิตไปแล้วไม่เป็นไร ก็จะกลายเป็น n ส่วน n บวกกับ1ส่วน n พวกเรา n ส่วน n ตัดกันได้ไหมครับ ตัดกันได้1ฮะไม่ได้ตัดกันหายนะเพราะฉะนั้นขออนุญาตเขียนด้านนี้ลิมิต n เข้าใกล้ infinity โอเค ตัวนี้เป็นเลข1ละ1บวกกับ1ส่วน n อ้าวง่ายแล้วครับก็ take เหมือนข้อที่3ละจัดเข้าไปเลย ก็กลายเป็นลิมิต n เข้าใกล้ infinity ของเลข1บวกกับลิมิต n เข้าใกล้ infinity ของ1ส่วน n โอเค เป็นเลข1ค่าคงที่เป็นเลข0ตอบครับ1บวก0แล้วก็เท่ากับ1นั่นเองลิมิตของตัวนี้มีค่าเท่ากับ1โหไม่น่าเชื่อ ลองเช็คดีๆเอ้ย2ส่วน1เว้ยพจน์ต่อไป3ส่วน2พจน์ต่อไป4ส่วน3พจน์ต่อไป5ส่วน4 6ส่วน5ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆมีค่าเข้าใกล้เว้ยแต่ไม่ได้เข้าใกล้ศูนย์มันเข้าใกล้เลข1บางทีมองไม่ออกนะครับจากลำดับเนี่ยมองไม่ออกนะต้องจะมีการจัดรูปมีการหาค่าพจน์ทั่วไป an ให้เจอก่อนแล้วก็ฝึกตรงนี้อีกทีหนึ่ง ต้องได้นะฮะโอเค ได้นะไปเดี๋ยวเราไปแบบฝึกหัดข้อต่อไปต่อ ข้อต่อไปข้อต่อไปโอเคอ่ะมาดูนี้เป็นข้อที่5ใช่ไหม ข้อที่5ครับอ่ะข้อ5นี่ง่ายอยู่เนาะไปซัดเลยลิมิตโทษลิมิต n เข้าใกล้อนันต์ของ1บวก 3n กำลัง2ส่วน n กำลัง2มีค่าเท่ากับลิมิต n เข้าใกล้อนันต์ของ ข้างบนมี1เศษส่วนข้างบนมี2พจน์ ขึ้นไป ข้างล่างมีพจน์เดียวกระจายได้หมดเลยเป็น1ส่วน n กำลัง2บวกกับ 3n กำลัง2ส่วน n กำลัง2อ่ะแล้วเมื่อกี้ครูบอกแล้วนะมันสามารถเขาเรียกว่าปรับปรุงได้นะครับไอ้ตัวพจน์ทั่วไปเราสามารถจัดรูปได้จัดรูปมันได้หมดเลยมันตัดเลยครับตัดได้มันคือเลขอะไรเลข3นั่นเองเพราะฉะนั้นทั้งนี้ทั้งนั้นออกมาละแสดงว่ามีค่าเท่ากับ ลิมิต n เข้าใกล้ infinity ของ1ส่วน n กำลัง2แล้วก็บวกด้วยเลข3โอเค แล้วก็ถ้าเขียนน้อยเติมนิดนึงก่อนอ่ะไปลุย ลุยแต่ละพจน์ไปก่อนช่วงแรกๆก็ต้องเขียนบ่อยๆหน่อยนะเดี๋ยวช่วงหลังๆไม่ซีเรียสแล้วเดี๋ยวครูจะค่อยว่าอีกทีนึงว่าควรจะเขียนยังไงนะฮะ เข้าใกล้ศูนย์เห็นไหม1ส่วน n กำลัง2ตัวเนี้ยเข้าใกล้ศูนย์แน่นอนเอ้ยได้ค่าคงที่เว้ยก็ได้ค่าคงที่ตัวนั้นเลยเป็น3เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบครับ0บวก3เท่ากับ3นั่นเองมีลิมิตครับลิมิตของข้อ5มีค่าเข้าใกล้ดิเข้าใกล้เลข3นั่นเองนะครับเข้าใกล้เลข3โอเคเดี๋ยวไปข้อ6ครับที่ไม่มีเดี๋ยวครูต้องลบหน้านี้ทิ้งนะครับโอเคแล้วนะ ลืมบอกนะไม่ได้ลืมบอกทุกคนต้องเข้าใจนะครับนี่เป็นวิดีโอเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาครูพูดเนี่ย ครูก็จะพูดไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆถ้าเธอตามไม่ทันปุ๊บเธอย้อนได้ไงเธอกด pause ได้ไงนะครับอันนี้ต้องช่วยตัวเองนิดนึงนะครับเป็นวิดีโออันนี้เป็นวิดีโอใช่ไหมมันไม่ได้สอนสดแบบออนไลน์สดอะไรขนาดนั้นแล้วถึงเวลาตรงนั้นค่อยว่ากันมีการ feedback โต้ตอบกันแต่ตอนนี้มันเป็นทางเดียวเพราะนั้นเธอย้อนได้นะครับโอเค ลอกทันแล้วเนอะไป ข้อต่อไปข้อที่6นะครับมาทำข้อที่6กันข้อที่6นี่รูปแบบเป็นพหุนาม เอ๊ะ เทียบกับข้อ5ข้อ5เศษส่วนเหมือนกันครับเศษส่วนพหุนามนั่นแหละตัวส่วนมีพจน์เดียวโอเคจัดรูปได้แต่ข้อ6ตัวส่วนมีมากกว่า1พจน์ คือทำไม่ได้ฮะเราต้องมาทำการจัดรูปก่อนนะครับอันนี้จำไปเลยนะ จำรูปแบบการทำไปเลยนะครับ ครูใส่ดอกจันแล้วนะครับจัดรูป an ครับ ไอ้ข้อ 5 ไม่เกี่ยวนะโอเคมีข้อ 6 จัดรูป an ครับจัดรูป an ใหม่นะครับอ่ะมาดูกัน 4 เดี๋ยวครูล็อกแป๊บนึงก่อน 3n บวก n กำลัง2ใช่ไหมทั้งหมดส่วนด้วย 2n กำลัง3ลบด้วย 3n กำลัง2บวกกับ5โอเครูปแบบเป็นอย่างนี้ครับเขาให้ทำอย่างนี้ให้เราหาดีกรีสูงสุดพหุนามที่มีไม่ใช่ตัวแปรที่มีดีกรีสูงสุด สูงสุดครับมาเช็คกัน n กำลัง1 n เฉยๆ n กำลัง1ไอ้พวกนี้ n กำลัง2พวกนี้ n กำลัง3 n กำลัง2 n กำลัง0 n กำลัง0ที่มากสุดคือ n กำลัง3ถูกไหม n กำลัง3รู้ละ ดีกรี3นั่นเองพหุนามที่มี ตัวแปรยกกำลังอย่างเงี้ยเป็นเลข3โอเคให้เราดึงตัวร่วมครับดึงตัวร่วมทั้งเศษและส่วนฝึกนะครับพวกเราครูดึง n กำลัง3มา เดี๋ยวจะเขียนใหญ่ๆให้ การดึงตัวร่วมคือการ ที่แต่ละพจน์ถูกหารด้วยตัวร่วมตัวนั้นนั่นเอง ลบด้วย 3n ส่วนด้วย n กำลัง3นะครับบวกกับ n กำลัง2ส่วนด้วย n กำลัง3เดี๋ยวเรามาตัดกัน ข้างล่างเหมือนกันก็ต้องดึงด้วย n กำลัง3เหมือนกันนะครับเราเอาตัวนี้ที่เราสรุปว่าเป็นมากสุดแล้วดึงไป 2n กำลัง3ส่วนด้วย n กำลัง3เนี่ยลบ 3n กำลัง2ส่วนด้วย n กำลัง3ได้ครับบวกกับ5ส่วนด้วย n กำลัง3โอเค ได้ละ จะเขียนตรงไหนดีวะโอเคเขียนเท่ากับตรงนี้ต่อ an เท่ากับ n กำลัง3ที่ดึงมา ตัดก่อนเลยฮะเรียบร้อย มาดูกันนี่พจน์ตัวนี้ 4ส่วน n กำลัง3ทำอะไรไม่ได้อยู่แล้วลบกับแต่ตัวนี้จัดการกันได้เรื่องเศษส่วนไง n ตัดตรงนี้เหลือ n กำลังเท่าไหร่ครับ n กำลัง2เพราะฉะนั้น ได้เป็นลบด้วย3ส่วน n กำลัง2บวกกับตัดกันครับพจน์นี้ n กำลัง2ส่วนด้วย n กำลัง3ตัดกันก็จะได้ n กำลัง1นะครับ ต้องไปทบทวนเรื่องเลขชี้กำลังเลขยกกำลังเนาะ ก็ได้เท่าไหร่เนี่ยสรุปละ1ข้างบนหายหมดก็เป็นเลข1แหละ1ส่วน n เรียบร้อยข้างล่างครับ 2n กำลัง3ส่วนด้วย n กำลัง3ได้เลขอะไรครับเลข2ลบกับตืดๆอันนี้ได้3ส่วน n ครับฝึกไปเลยนะแล้วก็5ส่วนด้วย n กำลัง3โอเค อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวจบละ พจน์ทั่วไปจัดรูปได้ละ an จัดรูปได้ละต่อไป take limit ครับเสร็จแล้วคราวนี้ การ take limit n เข้าใกล้ infinity ของลอกใหม่ครับ4ส่วน n กำลัง3ลบ3ส่วน n กำลัง2บวก1ส่วน n โอเคทั้งหมดส่วนด้วยเขียนเยอะนิดนึง3ส่วน n บวกกับ5ส่วน n กำลัง3โอเค นี่วงเล็บตัวใหญ่สิ อ่ะมา ตัดครับ ไม่ได้ตัดดิการ take limit take limit อ่ะทีนี้จริงๆแล้วลิมิตลุยได้หมดใช่ไหมมันต้องลุยแต่ละพจน์แต่ละพจน์แต่ละพจน์ไปใช่ไหมแต่ทีนี้เราเขียนมาเยอะละโอเคอันนี้คุณไม่ซีเรียสละคุณจัดรูปพจน์ทั่วไปค่อนข้างจะพอสมควรละโอเคงั้นคุณ take limit เขียนอย่างนี้ก็ได้นะฮะ take limit ประกบไปด้านนอกแล้วมันเปรียบเสมือนลิมิตมาอยู่ข้างๆแต่ละพจน์นั่นแหละ4ส่วน n กำลัง3ครับจากที่เราคุยกันเมื่อกี้คือเข้าใกล้อะไรเข้าใกล้0 3ส่วน n กำลัง2ก็เข้าใกล้0 1ส่วน n ก็เข้าใกล้0ข้างบนคงที่ข้างล่างมากขึ้นเรื่อยๆ เอ้ยค่าคงที่เว้ยพจน์นี้เป็นเลข2เหมือนเดิมแต่อันนี้0อันนี้0เพราะฉะนั้นพอเรา take limit ตรงนี้นี่ทำการขีดเส้นแดงๆนี่แสดงว่า take limit จบเรียบร้อยแล้วนะเพราะฉะนั้น ต่อไปบรรทัดต่อไปเท่ากับเนี่ยไม่ต้องเขียน lim ไม่ต้องเขียนละลิมิตไม่ต้องเขียนละแต่มันก็กลายเป็นตัวเลขละ0ลบ0แล้วก็บวก0ใช่ไหมครับส่วนด้วย2ลบ0บวก0เพราะฉะนั้นมันคืออะไรวะ0ส่วน2 0ส่วนด้วยตัวเลขอะไรก็ตามมีค่าเป็น0เสมอครับยกเว้น0ส่วน0เราจะเรียกว่าเป็น indeterminate form indeterminate form indeterminate form เดี๋ยวค่อยว่ากันตรงนั้นไม่ไกลหรอกครับอยู่ในเรื่องแคลคูลัสเนี่ยแหละ มีค่าเท่ากับ0นะครับจบ เพราะฉะนั้นเขียนสรุปให้ครูตอนสุดท้ายว่าลิมิต n เข้าใกล้ infinity ของพจน์ทั่วไปตัวนี้หรือใครขี้เกียจเขียนก็เขียน an ได้อนุโลมมีค่าเท่ากับ0นะครับอย่างนี้ได้โอเคไหม ไม่เข้าใจหรือว่าเข้าใจยังไงย้อนกลับไปเช็คนะครับย้อนกลับไปเช็คดีๆนะครับรูปแบบการทำนะครับ พอสมควรนะ โอเค ไปหน้าต่อไปไปหน้าต่อไป ทีนี้ไปมีวิธีลัดละ แต่ก่อนไปวิธีลัดเนี่ยเดี๋ยวครูจะขอย้ำข้อเมื่อกี้ก่อนดีกว่าเนาะแล้วเดี๋ยว คลิปครูจะทำย่อยย่อยย่อยลงมาละเพราะว่ามันนานไปมันจะไม่ดีนะครับเดี๋ยวประกบไปหลายแบบโอเค ทำไปหลายๆ part ดีกว่าเรามาดูตัวนี้กันครับอันนี้ครูขึ้นว่าเป็นวิธีลัดเนาะโอเคได้ฮะ เดี๋ยวครูขอขึ้นเป็นตัวอย่างดีกว่าตัวอย่างเพิ่มเติมนะ ครูรู้สึกว่าตัวอย่างเหมือนเมื่อกี้มันน้อยไป พวกเราหาที่ว่างจดกันด้วยนะครับในชีตนะครับ ตัวอย่างเพิ่มเติมนะครับยกตัวอย่างเช่น an เราเท่ากับ เมื่อกี้แหละ4ลบ3 n กำลัง2บวก9 n กำลัง3ส่วนด้วย6 n ลบ6 n บวก3 n ยกกำลัง3อย่างนี้แล้วหาว่าลิมิตไปไหนดีกว่ามาช่วยเช็คกันคิดกันนะครับ มาเริ่มกันทีนี้มันเป็นเศษส่วนเหมือนเดิมเวลาเราคิดปุ๊บเอาใหม่เลยเนาะมาตั้งต้นคิดกันใหม่เป็นเศษส่วนพหุนามครับตัวเศษเป็นพหุนามตัวส่วนก็เป็นพหุนามและไอ้ตัวส่วนเนี่ยตัวข้างล่างนี่มันมีมากกว่า1พจน์ไง มันต้องเกิดจากการดึงตัวร่วมละเกิดจากการดึงตัวร่วม ตัวร่วมที่เราต้องดึงคือดีกรีมากสุดครับ n กำลัง3นี่ก็ n กำลัง3ถ้ามี n กำลัง4ก็ต้องดึง n กำลัง4ทั้งเศษและส่วนเลยนะ ทีนี้มันเป็น n กำลัง3ก็ต้องดึง n กำลัง3ทั้งเศษและส่วนเช่นเดียวกันนะครับ a n เท่ากับครูดึง n กำลัง3ออกมา ฝึกนะครับ นี่ก็คือ 4 ส่วน n กำลัง3นะครับ ลบด้วย 3n กำลัง2พจน์นี้ ถูกหารด้วย n กำลัง3ตัดให้เรียบร้อยเลย มันคือ 3 ส่วน n ลบด้วยเลข9อันนี้ตัดกันอยู่แล้ว ข้างล่างครับดึง n กำลัง3ออกมาเช่นเดียวกัน 6 n ส่วน n กำลัง3ตัดเหลือ 6 ส่วน n กำลัง2เห็นไหมบวกกับเลข3โอเค แล้วก็ตัดเอาละต่อไปมา take limit ฮะ n เข้าใกล้ infinity n เข้าใกล้ในของ an เท่ากับเขียนไปลิมิต n เข้าใกล้ infinity ของทีนี้มันเหลือเลขอะไรบ้าง 4 ส่วน n กำลัง3ลบ 3 ส่วน n ลบ 9 ทั้งหมดส่วนด้วย 6 ส่วน n กำลัง2บวกกับเลข3โอเค take limit อย่างนี้ได้นะฮะ4 ส่วนด้วย n กำลัง3ค่าคงที่ส่วนด้วยเลขเยอะๆเข้าใกล้0ค่าคงที่3ส่วน n นี่0เอ้ยได้เลข9วงไว้เลยนะครับแล้วก็ข้างล่าง0เอ้ยได้เลข3วงไว้เลยโอเคสังเกตที่วงไหมฮะดูดีๆนะครับมันจะมีวงรวมเครื่องหมายด้วยนะครับโอเคอันนี้เรา take limit เรียบร้อยแล้วใช่ไหมที่เราตัดกันตรงนี้ปุ๊บบรรทัดต่อไปไม่ต้องเขียน lim แล้วไม่ต้องเขียนลิมิตละก็เขียนตัวเลขเลย0เครื่องหมายลบนี้มาเขียนลบ0เครื่องหมายลบนี้มาเขียนลบ9ส่วนด้วย0บวก3เพราะฉะนั้นลิมิตที่ว่านี้มีค่าเท่ากับลบ9ส่วน3หรือลบ3นั่นเองเพราะฉะนั้นโจทย์ที่ให้มาถ้าเกิดว่าเราเอาพจน์ทั่วไปเนี่ยมาเขียนเป็นเอาพจน์ทั่วไปที่ว่านี้มาเขียนเป็นลำดับนะมาเขียนเป็นลำดับไล่ไปเรื่อยไล่ไปเรื่อยไล่ไปเรื่อยค่าอนันต์ปุ๊บจะมีค่าเข้าใกล้3นั่นเองเอ้ยเข้าใกล้ลบ3ขอโทษของ an ถ้าที่เขียน an ก็ได้มีค่าเข้าใกล้ลบ3อย่างนี้ได้ละคำตอบเป็นอย่างนี้นะครับโอเคไอ้ส่วนแค่นี้เอาตรงนี้ให้ได้ก่อนนะครับพอแสดงวิธีทำตรงนี้ได้ไหมดึงตัวร่วมตัดดึงตัวร่วมตัดดึงตัวร่วมตัดอย่างเงี้ยนะครับต้องฝึกนิดนึงนะครับโอเคแล้วเดี๋ยวคลิปต่อไปคราวหน้า part ต่อไปเนี่ยจะขึ้นวิธีลัดให้ละไอ้สูตรตรงนี้แหละเราจะดูวิธีลัดกันว่าเป็นยังไงแล้วก็มาดูว่าลิมิตมันลุยอะไรได้บ้างสมบัติต่างๆมันเป็นยังไงได้บ้างแล้วก็วิเคราะห์กันอีกทีหนึ่งนะครับโอเคเจอกัน part ต่อไป